ก็ ขอเจริญพร ญาติโยมสาธุชน ทั้งหลาย ผู้ที่สนใจดูแลสุขภาพด้วยสมุนไพรไทย ในครัวเรือน ก็กลับมาพบกับ การเรียนรู้ สาระดีๆ กับเกล็ดยาภูมิปัญญาสมุนไพรไทยหมอพื้นบ้านตำรับหลวงปู่วัดคีรีวงศ์ ในค่ำคืนนี้ ก็ได้ห่างหายกันไป 3-4 คืน ก็ได้จัดอบรม การใช้ยาสมุนไพรให้เป็นอาหาร เพื่อให้เกิดประโยชน์แก่ชาวบ้าน นะเจริญพรทั้ง ยังไม่ติดคัดอะไรนะอ่านไม่ออกอีกนะภาษาอังกฤษ ตินคัดกำลังรับชมจ้าสุรชาหันไปเกสรกวชัยพัฒนานีตินคัดอจ้า ทิตินันธัญญอุดร ทุกท่านทุกคนที่รับชมรับฟังอยู่ทางบ้าน นะภารกิจก็ได้เสร็จไปเรียบร้อย ทุกคนที่ได้จบไปรุ่นที่3ก็สามารถที่จะดูแลสุขภาพด้วยการใช้ยาในสมุนไพร ในครัวไทยให้ใช้ยาเป็นอาหารอาหารเป็นยา คืนนี้ก็อีกเช่นเดียวกันเตรียมสมุดปากกาเรียบร้อย เพื่อจะได้ จดจำนำไปใช้ แค่กำมือเดียวก็ปราบโรคร้ายมาลาสิ้น ไม่ต้องเสียเงินสักบาทหายขาดแน่นอน คนเรามีความทุกข์อยู่สองอย่างโยม ทุกกาย ทุกกายก็บำบัดด้วยสมุนไพรไทย ถ้าทุกข์ใจก็ต้องบำบัดด้วยธรรมะ เพราะฉะนั้นกายดีใจดีชีวิตปลอดภัย ถ้ากายไม่ค่อยดี ใจเราก็เป็นทุกข์ ท่านสามารถรับชมรับฟังและสาระดีๆเกี่ยวกับ เกล็ดยาได้ทางเพจวัดคีรีวงศ์หรือ Facebook พระมหาขวัญชัย และช่องทาง YouTube วัดคีรีวงศ์เป็นวัดจังหวัดชุมพรได้ เตรียมสมุดปากกา เจริญพรโยมหมอนะโยมปฐมชน ได้งัวกี่ตัวแล้ว โยมสมศรี นะสมคิด แสงไทย ทุกท่านทุกคน คืนนี้เรามีเกล็ดยาตอนที่306 และก็307มี2เกล็ดยา ตอนนี้ก็ได้ทำรูปเล่มแล้วเพื่อจะพิมพ์เล่มที่3นะ นันทะเอา เนนตันกุศลชูเมือง SIRAVIC หมอจ๊อบ จ้าเอาหมอจบ หมอยังไม่จบกันเลย ยังต้องช่วยชาวบ้านไปอีกเยอะน้อยบุญทอง ตอนเย็นเราก็ได้ทำภารกิจตอน 17:30 น.ในการทำไลฟ์สดเกี่ยวกับการสวด วาระที่หนึ่งเกี่ยวกับการทำ ตำรับยาของหลวงปู่ที่ท่านได้บันทึกไว้ ยาหมาครอบน้อยหมาครอบใหญ่หรือยอดยาหมาเสน่ห์ ตามโบราณอาจารย์ที่เขาทำสืบทอดกันมานับร้อยร้อยปี ก็ได้เอามาปัดฝุ่นทำใหม่ อัตพลจำปาทองเจริญพรน้อยบุญทองเจริญพร เอามาทำใหม่สวดกันไปจนจะครบ39วาระน่าจะประมาณปีหน้าถึงจะเสร็จเรียบร้อย สวดเช้าสวดเย็นทุกวัน ในยาหมาครอบน้อยหมาครอบใหญ่สรรพคุณตามโบราณอาจารย์ที่เขา ได้จดบันทึกกันมาในอดีตเคยได้ทำอยู่เป็นประจำ ออกทัพออกศึก ไปหัวเมืองต่างๆนั่นคือเก็บยาตอนเย็นที่ได้ไลฟ์สดไปทางธรรมวัดเย็น ยอดยาหมาเสน่ห์ตามคำที่หลวงปู่ได้บันทึกไว้เพื่อเป็นการเรียนรู้ เพื่อเป็นการทราบกระบวนการขั้นตอนในการเผยแผ่องค์ความรู้เกี่ยวกับการประกอบยาสมุนไพร คืนนี้ตอนที่300นะ306นะ ทุกคนรู้จักดี รู้จักดีเดาก่อนนี่คืออะไรโยม สมุนไพรชนิดนี้คืออะไรถามก่อนรู้จักไหมจ๊ะ ผมสั่งเล่ม2กับเล่ม3ด้วยครับอาจารย์ได้มานะ รู้จักไหมนี่คืออะไร แค่กำมือเดียว มือเท้าชาปวดหลังปวดเอวเอ็นพิการ หายกำราบขาดผู้ปัญญาคุณโบราณ ถามก่อนรู้จักไหมตอบก่อนตอบก่อนเร็วๆโยมตอบก่อน แค่กำมือเดียวอาการเสียวมือเสียวเท้าชะงักนักแล กินได้มีดอกสีเหลืองๆเดี๋ยวก็โทรมานะจ๊ะโยมเดี๋ยวก็โทรนะจ๊ะ มีดอกเหลืองๆนะแกงได้ด้วย สมุนไพรชนิดนี้มีชื่อว่าอย่างไร มีชื่อว่าอย่างไร ใครตอบได้บ้างเอ่ย ตอบได้บ้างเอ่ย JUY
จอย
จอยตอบได้ไหมโยมจอย นี่สมุนไพรเรกมาจดสาระดีๆเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพมีการสงเคราะห์ช่วยเหลือชาวบ้านด้วยการสืบสานสืบต่อภูมิปัญญาสมุนไพรชนิดนี้ที่อาตมาถือไว้คืออะไรใครตอบถูกจะได้ความรู้เต็มๆชุ่มเห็ดโยมสมคิดช่วยนวลตอบชุ่มเห็ด บัวลอยไข่หวานตอบอะไรสมภพเพชรศิริขี้เหล็กไอ้ยามีคนตอบถูกแล้ว ผิดถูกเดี๋ยวก็เฉลยกัน ใบจุ่มเห็ดบ้างใบขี้เหล็กบ้างสองคนแล้วอีกเสียงหนึ่งขี้เหล็กไหมครับราณีสุวรรณแย้มโอ้ย สองเสียงแล้ว ลำน้ำท่าจีนขี้เหล็กโอ้ยสามเสียงสี่เสียงแล้ว เสียงสุดท้ายตัดสินนะรออีกเสียงสุดท้าย ขี้เหล็กครับโอเคขี้เหล็กขี้เหล็กไม่รู้จักครับไอ้ยานัตการ คำตอบก็คือใบขี้เหล็กนะจ๊ะขอบคุณมากขอบคุณมากทุกคนรู้จักเป็นหมอพะเยาสมบูรณ์ขี้เหล็กครับขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากที่มีองค์ความรู้อยู่แล้วขี้เหล็กค่ะขอบคุณนะคะ จักรจันทร์ขอบคุณ KAN อ่านว่าไง
ธนพร
ธนพรเจริญพรเอาเตรียมสมุดปากกาเรียบร้อย เตรียมสมุดปากกาเรียบร้อยนะจ๊ะ ใบขี้เหล็กเนี่ยขี้เหล็กตามบ้านเนี่ยนะโยมดอกเรื่องเดือนริมถนนนั่นแหละนะ ทำยังไง ถ้าพูดถึงดอกก็แกงปลาช่อนย่างแกงใบขี้เหล็กก็แกงดอกขี้เหล็กได้อ่อนก็พามา แกงเปิดแกงอะไรได้ทั้งหมดขี้เหล็กนัตการเชยสุวรรณขี้เหล็กขอบคุณมากเราแล้ว นะ ไอ้ขี้เหล็ก ใครที่มีปัญหาดังต่อไปนี้หนึ่งมือเท้าชาเสียวมือเสียวเท้าเอ็นพิการ ปวดหลังปวดเอวถ่ายยากนอนไม่หลับมีอาการไหมจ๊ะใครมีอาการแบบนี้บ้าง เสียวมือเสียวเท้ามือเท้าชา เอ็นพิการปวดหลังปวดเอวถ่ายยากนอนไม่หลับก็มีอาการดังต่อไปนี้บ้างบุญเรือง คงแท่งมีอาการแบบนี้บ้างไหมขี้เหล็กขอบคุณจ้าตอบถูกทุกคน NIFFAVA อ่านไม่ออก
นิตยา
นิตยาเขียนภาษาไทยมาอาจารย์ด้วยเลยอ่านไม่ออกไม่ได้เลยสอนกัน3-4 วันนะภารกิจอบรม ญาติโยมเฟสเชฟมั่ง ร้านอาหารมั่งประชาชนมั่ง นะ ใบกอบรู้จักนะ วิธีการที่หนึ่งถ้าใครมีปัญหาเกี่ยวกับมือเท้าชาเสียวมือเสียวเท้าปวดหลังปวดเอวนอนไม่หลับกระส่ายกระสับพลิกซ้ายพลิกขวาถ่ายยากด้วย ขั้นตอนแรก โยมไปหาใบขี้เหล็กมาเลย เนี่ย ใบขี้เหล็กเอามาเป็นก้านอย่างนี้เลยโยม ธนวันเลือดทำจากฝากยาไปแล้ว เอาใบขี้เหล็กแบบนี้เลยโยม เอาใบเขียวใบสดๆนะอย่าใบแห้งใบอ่อนไม่แก่ดึงมาเดี๋ยวก็โทรมานะจ๊ะโยมเดี๋ยวก็โทรมานะจ๊ะเดี๋ยวก็โทร เจริญพรโยม พี่
พรสิริ
พรสิริแล้วก็วรบุตรจ้า ไม่มีจ้าบุญเรืองไม่มีคงเต้นไม่มีอะไรจ้าไม่มีขี้เหล็กใช่ไหม วิธีการคือเอาใบ ดึงก้านมาอย่างนี้เรียบร้อยแล้วก็รูดใบรูดใบรูดใบ เมื่อรูดใบแล้วให้ได้หนึ่งกำมือ ให้ได้หนึ่งกำมือนำไปล้างให้สะอาด นำไปล้างให้สะอาดแล้วก็ไปใส่หม้อสเตนเลส ไปใส่หม้อสเตนเลส ต้มน้ำเดี๋ยวก็โทรมานะจ๊ะโยมเดี๋ยวก็โทรนะจ๊ะ ต้มน้ำ3 ลิตรได้เดือด นะจ๊ะโยม ประมาณ10 นาทีก็เดือดแล้วโยม แต่อยากมีความรู้ค่ะขอบคุณนะจ๊ะบุญเรือง ยินดีค่ะยินดีค่ะไม่มีความรู้เราก็ทำให้รู้ได้ของใกล้ตัวนะจ๊ะยินดีทุกคนเลยนะครับ เอามาต้มน้ำทั้งหมด3 ลิตรให้เดือดต้มประมาณ10 นาทีก็เดือดแล้วโยม หลังจากนั้นจำไว้นะจ๊ะโยม หลังจากนั้นเมื่อต้มน้ำ ประมาณ10 นาทีเดือดแล้วโยมก็ยกหม้อลงมา ยกหม้อลงมา กรองเอาแต่น้ำนิวัฒน์กลับถึงเชียงใหม่แล้วครับอาจารย์ขอบคุณมากเดี๋ยวเขาโทรมาโยมเดี๋ยวเขาโทรมา นิวัฒน์อุตวัฒน์กลับถึงเชียงใหม่แล้วครับอาจารย์เดินทางปลอดภัยนิวัฒน์นะ จ้าเอา กรองเอาแต่น้ำวิธีการรับประทานนะจ๊ะวิธีการรับประทาน ตอนเช้าหลังจาก รับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วตักมาหนึ่งแก้วกาแฟ ตักมาหนึ่งแก้วกาแฟแล้วก็ รับประทานแก้วกาแฟที่เป็นพลาสติกที่ว่าเป็นกระดาษนะโยมที่มันอยู่ตามในร้านค้านะ เอามาบอกว่าเดี๋ยวค่อยโทรนะจ๊ะโยมเดี๋ยวค่อยโทร เดี๋ยวค่อยโทรนะจ๊ะ ไลฟ์สดอยู่ เอามา แล้วก็ตักตวงมาหนึ่งแก้วกระดาษอย่างนั้นน่ะกินก่อนนอน เอาขออภัยกินหลังอาหารตอนเช้าหนึ่งแก้วกาแฟ ตอนเย็นก็กินหลังอาหารหนึ่งแก้วกาแฟ โยม ประมาณอาทิตย์หนึ่งโยมอาการที่โยมมีปัญหาหนึ่งมือเท้าเสียวมือเสียวเท้ามือเท้าชา เอ็นพิการปวดหลังปวดเอวถ่ายยากนอนไม่หลับอาการดังกล่าวก็จะหายปกติโยม ก็จะหายปกติ นี่คือ แค่กำมือเดียว อาการเสียมือเสียเท้า อาการเสียมือเสียเท้าชามือชาเท้าเอ็นพิการก็หายได้ แค่สมุนไพรใกล้บ้านมีประโยชน์มากมาย มีประโยชน์มากมายในการดูแลสุขภาพจดจำนำไปใช้ไว้ ตอนที่306นะจ๊ะตอนที่306แค่กำมือเดียวอาการเสียมือเสียเท้าก็หายชะงักนักแล นะจ๊ะ ต่อไป เกล็ดยาที่ตอนที่307นะจ๊ะ307รู้จักไหมนี่อะไร โยมรู้จักไหมนี่คืออะไรเดี๋ยวเลื่อนนี่ก่อนเดี๋ยวเลื่อนนี่ก่อน นี่คืออะไรรู้จักไหมจ๊ะ รู้จักไหมนี่คืออะไร ทุกท่านรู้จักไหม ให้ดูชัดๆอะไร ตอบก่อน กรองเอาแต่น้ำใส่ตู้เย็นได้ไหมไม่ใส่ตู้เย็นจ้ะน้ำที่เหลืออุ่นไว้นะจ๊ะ ขอบคุณมากที่เข้าใจนะครับนี่คืออะไรถามก่อน มีคืออะไรโยม รังสฤษดิ์ณัฐการ ทับทิมค่ะกะเพราค่ะกำลังรับชมมีคนตอบแล้ว กะเพราครับโอเคโยมพะเยา สองเสียงนะตอบถูกผิดถูกเดี๋ยวก็เฉลยกัน ใครตอบถูกสุขภาพดีใครตอบไม่ถูกสุขภาพก็ดี ถูกก็ดีไม่ถูกก็ดีนะจ๊ะ ถูกก็ดีไม่ถูกก็ดี พัทรานีตีนะคะกะเพรา แน่นอน แค่กำมือเดียว นะ หายขาดไม่ต้องจ่ายสักบาทโยมมีรสขมเปล่าโอ้ยใบขี้เหล็กขมไม่ขม N I W A อะไรนิตยาเหรอ
นิตยา
นิตยา ใบกะเพราค่ะขอบคุณค่ะแค่กำมือเดียวไม่ต้องจ่ายสักบาทหลันนะจากต้นอะไรครับอาจารย์ที่ต้มแก้มือทา ลำน้ำท่าจีนกะเพรา ก็ใบขี้เหล็กหนึ่งกำมือสดมันตะกี้แก้มือเท้าชาเดี๋ยวเอาทีละอย่างเดี๋ยวโยมมึน ฮะใบ สมุนไพรชนิดนี้มีชื่อว่ากระเพราแดง หรือกระเพราเขียวเลือกเอา ใครมีเขียวเอาเขียวใครมีแดงเอาแดง นะจ๊ะทานรวมกับยาเบาหวานของพระอาจารย์ได้ไหมคะเอาทีละอย่างโยม โยมเป็นเบาหวานก็รักษาเบาหวานไว้ก่อน ยาหลายโรคเอาทีละโรค นะ แค่กำมือเดียวไม่ต้องเสียเงินสักบาทหายขาดแน่นอน ใครที่มีปัญหา เรอหมิ่นเปรี้ยว เรอหมิ่นเปรี้ยว นะ มีอาการเรอหมิ่นเปรี้ยวแสบอกกรดไหลย้อน นะจ๊ะกะเพราแดงครับเสกสรรเจริญพรกับคุณมาก PRAVON
ประยูร
ประยูนจ่าเจริญพร วิธีการคือหนึ่งเอายอดกะเพราเด็ดมาหนึ่งกำมือ เขียวก็ได้แดงก็ดีใช้ถูกวิธีปลอดภัยปลอดโรค เขียวก็ได้แดงก็ดีใช้ถูกวิธีปลอดภัยปลอดโรคนะจ๊ะ คือ เอากะเพราชนิดหนึ่งชนิดใดก็ได้มาหนึ่งกำมือล้างให้สะอาด พาไปต้มน้ำ1 ลิตรประมาณ10 นาที พาไปต้มน้ำ1 ลิตรประมาณ10 นาทีกรองเอาแต่น้ำไว้ กรองเอาแต่น้ำไว้ ให้รับประทานก่อนอาหารเช้าหนึ่งแก้วกาแฟก่อนอาหารเย็นหนึ่งแก้วกาแฟโยม หนึ่งแก้วกาแฟ ประมาณ3 วันโยมหายปกติ ประมาณ3 วันหายปกติแก้ความดันตีนอะไรตัวไหนคะโอเคนะจ๊ะเดี๋ยวก็ตอบ ประมาณ3 วันหายปกติสำหรับคนมีอาการกรดเรือหมิ่นเปรี้ยวกรดไหลย้อน หายขาดโดยไม่ต้องจ่ายสักบาทหายขาดด้วยภูมิปัญญาคุณโบราณ แค่หนึ่งกำมือเดียวไม่ต้องเสียสักบาทหายขาดด้วยภูมิปัญญาคนโบราณ นะ นี่คือ ยอดยาตอนที่307นะจ๊ะโยมมายุราภูลสวัสดิ์จินตนา ไหลประดิษฐ์แล้วก็ JANG แล้วก็จิรวัฒน์พัสวีโรจน รัตน์ไพฑูรย์จารุณพรโกทูลนะนี่ตอนที่307 เราทวนนะคะมีคำถามจากโยมเมื่อกี้ว่าโยมดูแล้วโยมช่วยแชร์ด้วยนะครับทั้ง92คนนะจ๊ะให้ครบเป็นบุญเป็นกุศลเป็นประโยชน์นะจ๊ะแก่ชาวบ้านที่เขามีปัญหาเรื่องสุขภาพ แค่กำมือเดียวไม่ต้องเสียเงินสักบาทหายขาดจากโรคเรื้อรัง ภูมิปัญญาคนโบราณนะจ๊ะ ภูมิปัญญาคนโบราณ เมื่อกี้โยมถามว่าความดันสูงความดันต่ำโยมนฤมลชัยเดชเจริญพรโยม RA ไอ้ <coughs> สำลัก <coughs> นะ มีคำถามมาแชร์แล้วนะจ๊ะขอบคุณมากเลย97คนให้ได้100ที่คืนนี้ เมื่อก่อนมีคนเข้ามาดูเป็นพันเลย ความรู้แน่นๆสาธุเจ้าค่ะสวนมายุราช่างหัวมันจันทบุรีรับชมเจ้าค่ะขอบคุณมากโยมมายุราพูลสวัสดิ์ จ้าเจริญพรมีวาสนาจะได้เจอกันนะจ๊ะ จากปมบวชแขนเจ้าค่ะ จะรวยพรเจริญพร วินัยจิ๋วเจริญเจริญพร90ให้ได้100คนที่แชร์หน่อยเจริญพรศรีสุวรรณ ศรีวรรณ นะเมื่อกี้มีคำถามโยมถามว่ามีปัญหาเรื่องความดันสูงความดันต่ำเราก็มีวิธีเราก็ทำไปแล้วไลฟ์สดก็ทำไปแล้วอยู่ในเกล็ดยาอยู่ใน YouTube ของวัดคีรีวงศ์เว้นวรรคจังหวัดชุมพร ก็ทวนใหม่ก็ได้เมื่อโยมมีคำถามมาเราพร้อมที่จะบอกนะจ๊ะ เอาใบมะกรูดแก่ๆ20ใบ ล้างให้สะอาดหั่นฝอยๆใบเตยหอม1ใบล้างให้สะอาดหั่นฝอยๆนำไปต้มกับน้ำ2 ลิตรให้เดือด แล้วก็กรองแต่น้ำกินเช้าเย็น เช้าแก้วเย็นแก้ว ก่อนก็ได้ไม่มีปัญหาจะช่วยดูแลความดันสูงความดันต่ำได้อย่างดีแต่ประมาณสัก1 อาทิตย์2 อาทิตย์อาการก็เบาแล้วโยมนะจากคนที่ถามเรื่องว่าความดันสูงความดันต่ำก็กลับไปดูใน YouTube ได้ YouTube วัดคีรีวงศ์โยมเข้าไปช่วยกดติดตามให้ครบ 1,000 คนตอนนี้830 คนแล้วนะ ขอบคุณที่โยมช่วยแชร์กันทุกคนนะจ๊ะเป็นอุปการะเป็นโยมสมศักดิ์เจริญพรการจนาพรผ้าม่านเจริญพรผ้าม่านเป็นไงขายดีไหมจ๊ะขอให้ขายดีๆนะจ๊ะโยมผ้าม่าน ARN อะไรนี่
อานับ
อานัทเจริญพรช่วยพิมพ์ภาษาไทยมาให้ข้างใต้ด้วยนะอาจารย์ต้องภาษาอังกฤษนะจ๊ะ ทวนนะจ๊ะเมื่อกี้ยอดยาตอนที่306ว่าด้วยเสียวมือเสียวเท้าชามือชาเท้าปวดหลังปวดเอวนอนไม่หลับถ่ายลำบาก ไม่ต้องกลัวโยม คนไทยอะโยมนะ มีสมบัติอันล้ำค่าคือยอดยามานับโบราณนับเป็นพันพันปี แต่เสียอยู่อย่างหนึ่งดูถูกไม่ค่อยเอาไม่ค่อยทำ นะพอมีอะไรแล้ววิ่งไปร้านค้า ไปกินยาฝรั่งทั้งที่เรียนกันทุกคืนค่ำคืนแต่คนที่เข้ามาทุกค่ำคืนเนี่ย จดไว้แล้ว บางคนลืมทำอาจารย์ปวดหลังปวดเอวทำไง กลับไปดูนะจ๊ะโยม เพราะนั้นที่ทำอยู่ทุกวันเนี่ยคือต้องการให้ชาวบ้านเนี่ย ได้ใช้ภูมิปัญญาของบรรพบุรุษ ให้มีร่างกายแข็งแรงปลอดภัยรู้จักใช้รู้จักกิน ปลอดภัยปลอดโรค ทำให้ร่างกายแข็งแรงมีความสุข ปฏิบัติธรรมไหว้พระรักษาศีลเจริญภาวนาได้อย่างดีอาจารย์โยม นะนี่คือสิ่งที่ เรากำลังเดี๋ยวค่อยโทรนะจ๊ะโยมเดี๋ยวค่อยโทรนะจ๊ะ ตอนที่307ก็คือใบขี้เหล็กสดหนึ่งกำมือล้างให้สะอาด แล้วก็พาไปต้มน้ำ3 ลิตรได้เดือด ประมาณ10 นาทีก็เดือดแล้วโยม แล้วก็กรองแต่น้ำ กินหลังอาหารเช้า1แก้วกาแฟหลังอาหารเย็น1แก้วกาแฟแก้วกระดาษที่เป็นเขาขายตามร้านค้า ใช้สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องมือเท้าชาเสียมือเสียเท้าปวดหลังปวดเอวนอนไม่หลับถ่ายยาก แน่นอนโยมอาทิตย์เดียวหายปกติ อันนี้คือภูมิปัญญาคนโบราณเดี๋ยวค่อยโทรนะจ๊ะโยมเดี๋ยวค่อยโทรนะจ๊ะเดี๋ยวค่อยโทรนะจ๊ะไม่ดื้อนะจ๊ะ ไม่ดื้อนะจ๊ะเดี๋ยวค่อยโทรมาพรพัตราเอายะโสบอกนี่ เดี๋ยวค่อยโทรนะจ๊ะโยมไม่ดื้อนะจ๊ะเดี๋ยวกำลังทวนยากำลังไลฟ์สดอยู่เดี๋ยวค่อยโทรมานะคะไม่ดื้อนะคะ นี่คือตอนที่306น้ำที่เหลือโยมอุ่นด้วย ควรงดเว้นของเย็นนะจ๊ะเช่นน้ำเย็นเป็นต้นสนธยาทองจีนเจริญพรเข้ามาดูแล้วแชร์ด้วยนะคะนี่คือตอนที่306ต่อไปตอนที่307นี่ทวนนะจ๊ะทวนรอบสอง นะเริ่มเหม็นเปรี้ยว เริ่มเหม็นเปรี้ยว นะจ๊ะเริ่มเหม็นเปรี้ยวแสบอก ตีขึ้นมาถึงคอถึงอกกินก็ไม่ได้นอนก็ไม่หลับมีปัญหาแค่กะเพราแดงก็ได้กะเพราเขียวก็ได้เด็ดยอดมาหนึ่งกำมือล้างให้สะอาดต้มน้ำกี่ลิตรมาบี1 ลิตร กี่ลิตรกี่ลิตรมาบี มาบีลืมแล้ว ต้มน้ำ1 ลิตรให้เดือด กรองแต่นะต้ม10 นาทีก็เดือดแล้วโยม แล้วก็กรองแต่น้ำไว้รับประทานก่อนอาหารเช้ากับก่อนอาหารเย็นครั้งละแก้วกาแฟ3 วันโยม เริ่มเป็นเปรี้ยว ใช้กำมือเดียวหายขาดไม่ต้องเสียสักบาทภูมิปัญญาคนโบราณนี่ศักดิ์สิทธิ์โยมศักดิ์สิทธิ์มากเลย หรือจะทำเป็นน้ำซุปก็ได้โยม ถ้าเป็นน้ำซุปยกไว้ นะดูแลสุขภาพได้อย่างดีเป็นหวัดคัดจมูกมึนหัวมึนตา ก็ยังแก้ไขได้อีกนะนี่คือเกร็ดยาภูมิปัญญา หมอพื้นบ้านนะ ท่านกำลังรับชมรับฟังเพจไลฟ์สดวัดคีรีวงศ์ ศูนย์เรียนรู้สมุนไพรไทยหมอพื้นบ้านหรือว่าวัดน้ำตก ทางเฟซบุ๊กพระมหาขวัญชัยแล้วก็เพจวัดคีรีวงศ์แล้วก็ช่องทาง YouTube ได้ หวังว่า สิ่งที่อาตมาทำทั้งหมดเนี่ยจะเป็นประโยชน์แก่ประชาชนชาวไทยทุกคน ที่เข้ามารับชมรับฟัง ใครที่ได้เอาไปนำไปใช้แล้วก็จะเกิด เป็นบุญแก่ตัวเองคือสุขภาพแข็งแรง บอกกล่าวบอกแจ้งแก่คนอื่นก็จะเป็นบุญท่วมหัว เพราะว่าเราอะไรนี้ ริดสีดวงจมูกวิทูลมีสติ วิทูลมีสติเดี๋ยวก็โทรมาก็ได้นะริดสีดวงจมูกอาจารย์วิทูล น้องสาวปวดท้องมากไปหาหมอหมอบอกว่าลำไส้อักเสบทานยาหมอมาตั้งยังไม่หายอะไรดีครับอาจารย์ โทรสาโรธเอาสาโรธเถอะ เดี๋ยวก็โทรมานะสมศรีเสื้อจังเดี๋ยวก็โทรมาศูนย์ขึ้นเบอร์ด้วย 0623536899ใครมีปัญหาโรคแบบนี้โรคเรื้อรังเดี๋ยวจะต้องคุยกันอย่างละเอียดจะได้บอกยาถูกนะจ๊ะโยม นะ ก็ ในค่ำคืนนี้เราก็ได้พรุ่งนี้หมอมีเดินทางวันไหนอ่ะ
วันสองวันห้า
ฮะ
น่าจะพรุ่งนี้หรือ
จะได้
13 13 14ครับ
พรุ่งนี้ก็วันที่13ก็จะมีการไลฟ์สดตามปกติถ้าไม่ติดภารกิจอะไรนะในค่ำคืนนี้ก่อนจะหมดรายการในค่ำคืนนี้ก็ขอฝากหัวข้อธรรมะนะจ๊ะโยม ให้กับโยม ทุกคนทุกท่าน ของดีมีมากโยมแต่ที่หายากคือคนรู้จักทำความดีนะโยม ของใช้มีมาก แต่ที่หารากหายากคือคนรู้จักใช้ สมุนไพรมีมากแต่ที่หายากคือคนรู้จักใช้สมุนไพร นะขอทุกคนทุกท่าน จงช่วยการสืบสานภูมิปัญญาของชาติอันเป็นรากเหง้าของคนไทยเรา จะได้อยู่ไปชั่วลูกชั่วหลาน จะได้ให้ลูกหลานของเรามีสุขภาพดีมีอายุยืนนาน ช่วยกันสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับสังคมไทย สำนึกรักบ้านเกิด กินยาสมุนไพรให้เป็นอาหารกินอาหารให้เป็นสมุนไพรนะ ก็มีข่าวประชาสัมพันธ์ก็คือการอบรมทำ สมุนไพรเป็นอาหารอาหารสมุนไพรกินอย่างไรปลอดภัยต่อโรครุ่นที่4วันที่21ธันวา22 23ธันวาที่สวนนงนุช นะจ๊ะใครที่อยู่แถวกรุงเทพแถวพัทยาฝั่งนู้นก็ไปสมัครเรียนได้ตามหน้าเพจ นะจ๊ะมีเบอร์โทรติดต่อ ที่พัก แล้วก็อาหารอะไรของทางสวนนงนุชเขาจะเป็นคนจัดการแล้วก็ มีโปรโมชั่นก็คือเที่ยวฟรีไม่ต้องซื้อบัตรสวนนงนุชนะจ๊ะวันที่23ก็หลังจากเลิกเรียนเสร็จก็นักเรียนที่เรียนอาหารก็ได้เที่ยวฟรีสวนนงนุชทั้งหมดนะจ๊ะนั่นคือ <coughs> เกี่ยวกับรุ่นที่4นะจ๊ะรุ่นที่4ส่วนรุ่นที่5 ก็จะอบรมเกี่ยวกับการทำ สมุนไพรเส้นหมี่สมุนไพรต่างๆจะอบรมเกี่ยวกับการทำเส้นหมี่สมุนไพรต่างๆกับน้ำดื่มน้ำซุปสมุนไพร รุ่นที่5จองไว้ได้นะจ๊ะโยมรุ่นที่5สอนทำเส้นหมี่สมุนไพร เอาไปใช้ในครัวเรือน แล้วก็สอนทำน้ำซุปต่างๆเพื่อดูแลสุขภาพและน้ำดื่มสมุนไพรต่างๆรุ่นที่5ในวันที่10 11 12มกราคม จองกันไว้50คน10 11 12มกราคม ใครที่อยากจะทำเส้นหมี่สมุนไพรไว้ทานเอง เส้นหมี่เส้นก๋วยจั๊บเส้นต่างๆที่กับสมุนไพรนะจ๊ะโยม ก็ จองกันไว้50คน อยากทำเส้นหมี่สมุนไพรเช่นเอาแป้งไม้เท้ายาม่อมมาทำเส้นหมี่ ให้เป็นสมุนไพรดูแลเกี่ยวกับดวงตาดูแลเกี่ยวกับสุขภาพ ก็จะเป็น10 11 12มกราคม65นะจ๊ะ ต้องจองไว้ก่อนถ้าไม่จองเต็มไม่ได้ สอนเรื่องทำน้ำสมุนไพรทำอะไรนะสมูทตี้ สมูทตี้เหรอ
สมูทตี้
สมูทตี้สมุนไพร นะสอนเรื่องสมูทตี้สมุนไพร ก็คือเอาสมุนไพร มาทำเป็นยาดีท็อกเป็นอาหารเด็กเล็กผู้ใหญ่ทานได้สมูทตี้สมูทตี้นั่นแหละโยมนะ เห็นด้วยอย่างยิ่งเจ้าค่ะอนุรักษ์บุญปัญญาสาธุขอบคุณโยมมายุรา นะจ๊ะ <coughs> ก็นี่คือประชาสัมพันธ์เรียบร้อยแล้วก็เรื่องที่สองก็คือเรื่องการทำยาที่มีชื่อว่าหมาครอบน้อยหมาครอบใหญ่หรือว่ายอดยาหมาเสน่ห์แบบโบราณกาลที่หลวงปู่เจียมและก็ครูบาอาจารย์สั่งสอนกันมาหลายรุ่นก็ได้ทำวันนี้ก็สวดเป็นวาระที่หนึ่งสวดทั้งหมด39วาระจนครบแล้วก็ประกอบพิธี คนละ1ขวด ขวดหนึ่งก็จะพาได้ประมาณเนื้อหลายสิบเมตรได้พาไปกวนน้ำผึ้งเอากวนน้ำผึ้งอะไรก็ จะกวนน้ำผึ้งก็ได้ไม่กวนก็ได้แล้วแต่โยมนะจ๊ะ ในค่ำคืนนี้ขอทุกคนทุกท่าน จงมีความสุขมีความเจริญขอคุณพระพุทธ คุณพระธรรมคุณพระสงฆ์จงปกป้องรักษาบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ที่เข้ามารับชมรับฟังเพจไลฟ์สดและมาชมย้อนหลังก็ดีทั่วประเทศจงสุขกายสุขใจห่างไกลโรคร้ายมีธุรกิจมีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานมีบริวารมากมายใครที่คิดร้ายก็ขอให้กลับกลายเป็นมิตรนะจ๊ะเจริญพรทุกคนทุกท่านเจริญพร